10.5 โอ้โหรถพ่วงนี้ 10.5 ออกดีทั้งคู่ครับ มาแล้ว โอ้ยตัวสี งานนี้ตัวสี สวัสดีครับผมโอสมาคมรถแต่งครับแล้ววันนี้เราอยู่ที่จังหวัดราชบุรีครับนั่นคือบ้านผมเองนะครับและนี่คือสนาม อะไรนะ
ดราก้อนโซล่าพาร์ค
และตอนนี้ครับผมอยู่ที่สนามดากอนโซล่าพาร์คนะครับวันนี้กับงานแข่ง10ล้อครับแล้วก็มีคู่เชงด้วยเดี๋ยวนี้เราไปดูกันไปครับ นี่ครับรถที่เข้ามานี่ก็คือเป็นคู่เชงนะครับต้องบอกว่ารถหล่อมากนี่ครับเห็นถ่วงท้ายไหมครับอันนี้ไว้ถ่วงน้ำหนักนะครับให้ล้อกดแล้วก็ยังมี10ล้อครับ10ล้อนี้ก็ลงแข่งนะครับ นอกจากจะแรงแล้วเนี่ยรถเขายังสวยด้วยนะครับคันนี้เห็นไหมครับมี X bar ด้วยนะครับ นี่คันนี้เป็นเทรลเลอร์เหมือนกันนะครับคันนี้ของอู่สวนมะพร้าวเทอร์โบลูกใหญ่มากครับคันนี้ นี่ในงานก็จะมีรถ10ล้อแต่งสวยๆเยอะเลยนะครับเดี๋ยวไปดูงานแข่งกันดีกว่า ครับทีมต้องส่งครับ เฮ้ยชัดเจนไปที นี่ครับเปิดหน้ายางครับ โอ้ใครจะรู้ว่ารถพ่วงจะแรงขนาดนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกของผมนะครับที่มาถ่ายงาน10ล้อหรือว่างานรถพ่วงแบบนี้นะครับ ตอนนี้เขาแท็กแล้วนะครับ โอ้สวนมะพร้าวครับคันนี้ ดูครับดูเดินท่อโอ้โหอลังการ ต้องบอกว่าเปิดมุมมองใหม่นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับคู่เชงระหว่างอู่สวนมะพร้าวกับซุ้มมะขามนะครับ นี่1320นะครับมาจากอเมริกา โอ้โหเป็นไงอู่สวนมะพร้าวครับ นี่ซุ้มมะขาม เสียงไม่โหดนะครับสู้สวนมะพร้าวไม่ได้เดี๋ยวเรามาดูวิ่งจริงว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ดูเครื่องครับเทอร์โบลูกบัลเลอร์ นี่ครับ1320ถึงกับงงครับมาเจองานที่ไทยนี่ต้องบอกว่า Amazing มากๆ นี่ครับเปิดหน้ายางครับอันนี้เป็นรันแรกนะครับ ดูเทอร์โบครับ ปกติเขาถ่ายแต่รถพันม้านะครับ มาเจอ10ล้อ 10.5 โอ้โหรถพ่วงวิ่ง 10.5
เออ
โคตรสุด ครับรถพ่วงนะครับ
อีกหนึ่งคันครับ
201 เมตรนะครับวิ่ง 10.5 นะครับอู่สวนมะพร้าวเข้าไปนะครับสำหรับรันแรกนะครับ
มองก็ไม่เห็นตากล้องกูก็หน้ามึนแล้วกัน 11.618ครับ เออ เฉือน
มารันที่2นะครับ สำหรับอู่สวนมะพร้าวนะครับก็คันนี้เป็นคันที่ชนะไปแล้ว1รันนะครับ กับซุ้มมะขามครับ ก็รันนี้เขาต้องชนะให้ได้ครับ เพื่อไป
มาคุยด้วยกัน
ชี้ขาดรันที่3นะครับ
เพื่อตีกันเปล่าครับ เขาบอกร้านนี้บอกเฮียก่อนบอกเฮีย
มีการบอกลายครับบอกลาย
บอกเฮีย เราใจฮะเราใจขอเสียงโอ้สวนมะพร้าวมาเลย
โอ้สวนมะพร้าว
เออมะพร้าวที่ไหนเลยเป็นไง
เปิดหน้ายางที
เออธรรมดาที่ไหนล่ะครับไม่ธรรมดาอยู่แล้วขอเสียงซุ้ม มะขามหน่อยเว้ย
ครับมะขามครับ
โอ้กูเจ็บคออยู่คนเดียวทั้งงานเนี่ย
รันนี้เขาต้องชนะให้ได้ครับ
หลังจากนี้เดี๋ยวเจอผมแน่นอนกับโชคไหทองคำ ดีกรีเริ่มได้แล้วด้วย แล้วกูไม่กลับโรงแรมด้วยกูเซิร์ฟอยู่หน้าห้าง พี่ป๊อปสอนกูมาบอกว่าแดกให้เหมือนลูกศิษย์วัด ออกเท่าก็แดกให้คุ้มไว้ก่อน <laughs> เจอกันแน่ฮะ เจอไปก่อน1-0
อู่สวนมะพร้าวแค่ฟังเสียงก็รู้ครับ
ผมว่านะ
แรงจริง แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับสำหรับมวยรองนะครับ
เฮ้ยพี่ก๊อฟ track A อาจจะพร้อมกว่าตรงที่ตุ๊กตาช้างแม่งตั้งตรงไอ้นี่ตุ๊กตาช้างนอน ช้างนอนอาจจะ aerodynamic ไม่ได้นะครับทีมงานดูแลด้วยนะครับซุ้มมะขามตุ๊กตาช้างเอียงอยู่นะฮะ ไม่ได้ อาจารย์โดนน้ำอยู่ 1-0 เนี่ย ผมว่ากันเลยเนี่ยเดี๋ยวดูเลย aerodynamic คุณต้องหลบใช่ไหมโอเค
มีการจับช้างให้ตรงด้วย
พี่แอนจะไล่กูจังเลย
เข้าไฟแล้วครับ
เต็มที่เลย ไม่ต้องล้นไม่ต้องล้นอย่าล้นดิ ล้นแพ้ ไปเอกเอก เอก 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 โอ้
ครับ
สวนมะพร้าวโอ้สวนมะพร้าวยิงยาวยาวใหญ่ยาวใหญ่ใหญ่ยาว
เกียร์สี่โอ้โหสวนมะพร้าว
ยาวยาว 7.0 77
ทิ้งเลยครับหายเลยครับท้ายเดินครับเรียบร้อย
เอ สวน มะพร้าวชนะ
ร้อยครับ โอ้โหเป็นไง
7.077 กับ 11.040 280 ขอเสียงปรบมือ ให้พิธีกรหน่อย
ก็ต้องบอกว่างานนี้นะครับเราหาคู่เชงยากมากนะครับ
และรางวัลครับผู้ชนะคู่ 1 2 3นะครับคู่ 1 2 3 ผู้ชมที่ตรวจสอบหน่อย
เพราะว่า คนที่ทำรถแบบว่ารถพ่วงนะครับแรงๆเนี่ยคือหายากมากนะครับ มาแล้วครับ10 ล้อครับกิ๊กอะไรยนต์ครับ
เปิดไฟ อยู่ท้ายแท็กนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับพี่
ก็
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ด้านล่างด้วยเป็นไง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
โอ้โห ต้องบอกว่า
จะเริ่มปล่อยใจไม่ดี
อีซูซุกาญจนบุรี
ท้ายแท็กครับรอสักครู่ครับทีมงาน เคลียร์และแจ้งด้วย
น่ากลัวเนี่ย
ในวันนี้ครับทีมงานของเอออโต้ เซอร์วิส ออโต้เซอร์วิสครับทีมงานของเจไตซิ่งโชคพงศธร นะครับกับ track B ครับ ในนามของชอเจริญเทอร์โบ
นี่ครับ10 ล้อทั้งคู่ครับ
ท้าย track เคลียร์นะครับท้าย track เคลียร์เพราะฉะนั้นแล้ว media ระวังนะครับวงกองของทางกล้องนะครับ เห็นนะครับ คนขับมองไม่เห็นนะครับมืดด้วยนะครับ ขึ้นไฟครับ
เอาเรื่องครับเดี๋ยวเอาเรื่อง
ทีมงานครับทีมงานที่ไม่เกี่ยวข้องตรงนี้นะครับรบกวนออกจากเซ็นเซอร์ผมหน่อยนะครับ
เอาเรื่อง
ออกหลัง
อย่างสุด ตอนนี้ต้องบอกว่าเรามองไม่เห็นอะไรแล้วครับ
เหลืองเหลืองเหลืองเขียวออกนะครับ Reaction time
โอ้นี่เขามี X bar ทั้งคู่เลยนะ
เปิดไฟครับหนึ่ง ขอตากล้องเก็บ เปิดไฟหน้าหน่อยเปิดไฟหน้าขอถ่ายรูปหน่อยเป็นโปรไฟล์สวยๆสายไฟ สายไฟข้างบน โอเค
ครับเดี๋ยวตอนนี้เข้าไฟแล้วครับ
อยู่ได้อยู่ ทีมอะไรนะครับเขียวไม่เหลืองเหลืองเขียวออกเลยครับ
เอ็กบาร์ทั้งคู่เลยเป็นไง
เดี๋ยวเราช่างมานะครับ ทีมไฟนะครับทีมไฟชนะ2-3ทีมที่ชนะจะเข้าใจกันอยู่แต่บางทีก็จะลืมเดินหน้าไปอีกครับเปลี่ยนเซ็นเซอร์ให้หนูหกนะ หก เดินเยอะครับแท็กเลยช้าหน่อย เอช้าที่สุด ไหลเข้าไหลเข้าไหลเข้า เข้าเลยเข้าเลยโอเค โอเค เราปล่อยมันเก้าชีวิต ให้เขาแข่งขัน
เดี๋ยวเรามาดูเวลา 201 เมตรกันนะครับกับ10
กัน
ล้อนะครับ
เดินมาเข้าไปทีมงานของปีทอง
ต้องบอกใหญ่อลังการมาก
เอ เอ เอ
ครับเข้าไฟแล้วครับ
หวานเจี๊ยบครับ1-0ครับทีมงานของ
นะครับคู่เชงครับ
ช่างเอออโต้สวิตครับ นำไป 1-0แต่ทีนี้ต้องเข้าแพ้แท็กนะ
ออกไม่ดีครับ ออกดับครับ
แต่ไม่เป็นไรได้อยู่อย่างนี้ได้อยู่ อ้าวสลับแท็กครับ
ฟาวครับ
สลับแท็กเลยฮะ สลับแท็กครับ เดินหน้าไปเก็บชุดมัดทีผมก่อนนะ
ตอนนี้ก็เดี๋ยว น่าจะเปลี่ยนแท็กนะครับ
ก็ซะ
นี่ครับชนะไป 1-0 นะครับ
เพราะฉะนั้นครับ
เข้าแท็กมาแล้วครับ
จังหวะที่ออกไป เยอะ หลังไปก็เลย ล็อกไปเลยเที่ยว คุณยังไม่หมดก็ได้เปรียบ ไม่ใช่เที่ยวให้ไปหารถนะครับหลบให้ด้วยหลบให้ นะใครยังไม่ผ่าเข้าไปอีกนะ
มาดูว่าคันนี้จะแก้มือได้หรือเปล่าครับในรันนี้นะครับ
แล้วกูก็ก้มก็เต็มหน้าเลยลูกพี่ ลูกพี่ขอเหนียวเหนียวได้เลยอะไรเนี่ย โอ้โหเฮียเต็มหน้าเลยพี่ ต้องวิ่งตีหน้ากันลุงก็ข้างบนหน่อยนะครับให้ถ่วงหัวไปหน่อยนะครับ ยิงเข้าลุงมันก็ติ่งเลยนะฮะ สำหรับผู้ที่เข้ามาวิ่งนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับเราได้รับชุดรถ
ครับตอนนี้ก็กรอกลายอยู่ครับกรอกลาย
จากผลิตภัณฑ์รถวาง ไม้เป็นมือกันไปนะครับทุกคันนะครับแต่ผู้ชนะและผู้ชิง นะครับจะได้ ไปซื้อเสื้อจากผลิตภัณฑ์รถนะครับ ให้ผู้ชนะ
กาญจนบุรีครับวันนี้
ส่วน ผู้ที่เข้ารอบนะครับ
โคตรสุด
เราตัวคุณแล้ว
ถ่ายรถแข่งยังไม่มันเท่า10 ล้อขนาดนี้ครับบอกให้ เดี๋ยวครับจะมีการฟาวเกิดขึ้นครับขออีกรอบขออีกรอบเข้าไฟแล้วครับ โอ้ยออกดีครับเป็นไง โอเค ฟาวคนละรอบ ครับพร้อมครับต่อเกียร์ครับจังหวะต่อเกียร์โอ้มีว่าวนิดนึง
แล้วสลับแข่งกันครับ ทีมงานโอ้โหมองไม่เห็นที่อะไรเลย ขออนุญาตนะครับขออภัยใช้คำว่าเหี้ยนะครับพี่ ก๊อฟผมสามารถใช้คำว่า
ครับร้านตัดสินนะครับ
พร้อม พร้อมนะ ไม่หมายถึง พร้อมแล้วหรือยัง
โอ้ต้องบอกว่าทำพอๆกันเลยนะสองคันนี้
บอกกูต้องเอาทัวร์ที่เราจะ กูก็ ขอ แม้แต่รถจอดอยู่
ครับเช็ดหน้ายางออกไปครับ
แป๊บหนึ่งนะทีมงานแก้มา เกี่ยวกับแข่งเราใช่ไหมมันมีรถย้อนเข้ามานะแป๊บนึงนะ
ต้องบอกว่าเป็นรันตัดสินแล้วนะครับ เกียร์ผิดครับ ไปถ่ายแถวหน้าไปถ่ายถอยหลังเฉย
ชอเจริญโบที่จัดเตรียมไว้ให้นะ เป็นชอนะครับเป็นชอเดิมที่ว่า มีคนอยู่แถวหรือเปล่าทั่วทีมเวอร์ชันที่หาแล้วไม่มีคนอยู่
ครับเตรียมตัวเข้าไฟครับ ตอนนี้เรายังไม่เห็นเวลาที่แท้จริงนะครับ ก็น่าจะได้เห็นกันในรันนี้นะครับ
ดีพอยก
ออกมาแล้วครับ
เรียบร้อยครับ กระตุกแล้วครับ
ว้าวด้วย
ทางด้าน track B ครับทีมงานของชอเจริญระโบครับ ชนะไป 2-1 ครับ 12.966 ครับ
12.9 ครับ โอ้โห10 ล้อเวลา 12.9 ยังโหด
ไหล
ไปไม่ขึ้นเลย อ่ะพอเนียน พอเนียนเลย
โอเคครับโอเคครับเป็นคู่ชิงพิเศษนะครับเป็นงานของชอเจริญระโบชนะไป2-1ปรบมือ
นี่ครับ
ทีมงานของช่างเอบอกว่างั้นผมขอวิ่งโชว์เลย
ตอนนี้เหมือนจะมี
ขอวิ่งโชว์พี่เปลี่ยนไฟเป็น EP ให้หน่อย เปลี่ยนไฟเป็น EP ให้หน่อย
นี่ครับตอนนี้เหมือนทางฝั่งนี้ครับคือไฟยังไม่เข้านะครับ
เปลี่ยนไฟเป็น EP ให้ผมหน่อย รู้เรื่องขออยู่แค่ไหนครับ
ยังไม่ทันเข้าไฟหรืออะไรเนี่ยครับ
ช่างเอบอกขอวิ่งโชว์หน่อยฮะอยากรู้เวลาเหลือเกิน เมื่อสักครู่นี้เนี่ย สัญญาณมือ ลงปุ๊บรถมือมันไหลครับหัวมันลงครับ
ยังโหด
มาอยู่ดี
ครับมาดูเวลาลำนี้นะครับ ว่าวนิดนึง
โอเคครับ โอ้โห นี่แค่คู่แรกเท่านั้นนะครับ
10 10 11
นี่เป็นแค่ drag show ในรอบแรกเท่านั้นนะครับ
12 ครับ 12.3 โอ้โหต้องบอกว่าเวลาใกล้เคียงมากๆนะครับ
เอาล่ะ
เสียดายมากครับ
มีอีกเยอะ อะไรแอบทำไม ไหนๆก็มาแล้วพี่ก๊อฟ เดี๋ยวผมให้พี่ Feel good
พี่ตาคันนี้นี่ทำ
แม็ก เพิ่งทำเสร็จเลยเหรอ
ใช่เป็นรถที่ทำมาเฉพาะเพื่อวิ่งทางตรง
ไม่ นี่วิ่งครั้งแรกเลยเหรอ
วิ่งครั้งแรกใน track
คันนี้นะครับ M ตีระเบิดครับน่าจะ
ก็คือปกติไม่ได้วิ่งงานแล้ววิ่ง drag เลย
ราชบุรีนะครับแล้วก็ run นี้เป็น
ทำเพื่อวิ่ง drag only
run ที่2ครับ
ถูกต้องครับ
โอ้โห
run เมื่อกี้201เมตรวิ่ง9นะครับ
เร้าใจว่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ
ตอนนี้เปลี่ยนเป็น track B นะครับ
อันนี้ท้ายยาวฮะ
เรามีนักแข่ง Supra อยู่ตรงนี้เดี๋ยว
สัมภาษณ์ก่อนดีกว่าเอากล้วยกล้วยทองคำและขย้ำหอย
วาง
วันนี้ทำไมก่อนครับเลย
โอ้ย ใครจะรู้6ล้อจะแรงขนาดนี้
เอาอีกนี่ก็เอายางมาอีกชุดนึงนะ
กูบอกเขาก่อน
พี่กูด โอเค Are you okay ชวนเริ่มคุยไม่รู้เรื่องแล้วเฮ้ยมันไม่ใช่นิ้วโป้งวะไอ้เหี้ยทำไมนิ้วมันยาววะ ทำไมนิ้วมันทีมงาน
ไม่น่าจะรู้ตัว
โอเค
เช็ดยางออกไปครับ
โอเค โอเควิ่งโชว์ครับเข้าใจครับได้อารมณ์ที่หมายเลย เมื่อกี้เท่าไหร่นะ98เหรอ
ตอนนี้กำลังเข้าลายครับเหมือนจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่
เข้าใจแล้วพร้อมแล้วเข้าไปยางเย็นครับพี่ก๊อฟบอก เราต้องขับให้ดูไหม นะเราเอาสักรอบไหม โดนเอ็มแน่นอน โดนเอ็มนะครับลงพี่เอ็มแข่งกับพี่ก๊อฟไหมเอาเปล่า สักรอบดีกว่าลูกพี่
ครับเข้าไฟแล้วครับ
เดี๋ยวรถจะปล่อยแล้วนะครับ
โอเคไหลไหล
เข้าไฟแล้วครับเดี๋ยวมาดูเวลาครับ 201 เมตรฮะ
ดันไปดันไป ไปนะ สวยต่อดียาวยกไปนิดนึงครับ เวลา เวลาเดิมเลย อย่างนี้ backup เวลาได้ใช่ไหมเข้ารอบใช่ไหมเก็บรถไว้แข่งพรุ่งนี้เลย
9.8 ครับ 201 เมตรครับ
ทำไมแกไม่ทำอย่างนี้เล่า นะพลเดช บอกเขาเก็บรถเด็ก อ้าวพิธีกรพูด
Test test
Souped Truck 2023 ครับ ไม่ใช่ Souped Up นะครับ เราจำลองงานแบบ Souped Up ก็มาครับพี่เบิร์ต
คันนี้ก็เป็น หน่วยดีเซลนำชัก Test test
อย่าไปกำตูดไม้ดิ
อ๋อเขาชอบชินชินชินครับเป็นชิน
ไปเป็นพริตตี้เหมือนเดิมมาดีแล้ว อย่ามาเป็นพิธีกรเลย ไอ้ที่หายใส่ชุดนี่เหม็นยุ่ยหมดเลย
หน้ายาวครับหน้ายาว โอ้โคตรแรง
มาแล้วฮะโอ้โห สติ๊กเกอร์นี่มองไม่เห็น track แล้วนะ สติ๊กเกอร์นี่แปะเยอะจนมองไม่เห็น track แล้วฮะทีมงานพี่หนุ่ยดีเซล เอาเว้ยเรา
เป็น6ล้อหน้ายาวซิ่งนะครับ โหมี X bar ข้างหลังด้วย
วัยรุ่นเรียบด่วนนะด่วนแถวไหนครับเนี่ยพี่ อยู่แถวไหนครับเนี่ยด่วนไหนเนี่ย
รถกำลังจะเข้าวิ่งนะครับ อย่าเดินข้าม track กันนะครับ
อย่าเดินข้าม track นะบอกแล้วไหม เดินข้ามแล้วตีเลย
ออกมาแล้วครับ โอ้โหควันท่วม ออกตัวมาแล้วครับ เกียร์สองต้องผ่านครับ โคตรแรง ใช่
โดนแน่นอน
เอามาขับ10 ล้อใช่ไหมตอนนี้ขับ10 ล้อใช่ไหม
ใช่ครับเพื่อน
เวลาออกตัวอย่างนี้คือต้องใช้เกียร์อะไร ออกเกียร์หนึ่งไม่ได้ใช่ไหม
เนี่ยนะเจ้าของรถเลย
อันนี้รถของที่ไหนนะ รถของที่ไหน
อันนี้ช่างปิงเพชรบุรีกับช่างนรินทร์ สายเจ็ด
สายเจ็ด ออกแล้วครับ โอ้ย เฮ้ย โอ้โหเตะเฮ้ยตอนท้ายมาว่ะท้ายเดิน เฮ้ยสูสีว่ะ
ฮีโน่เหมือนเดิมว่ะอยู่ฮีโน่ว่ะ
เดี๋ยวก็รู้ป่ะเบียร์
เอาไฟแล้วครับ ออกครับ เฮ้ยออกดีทั้งคู่ โอ้ยตัวตีครับ ไปครับดูปลายครับดูปลาย สูสี นี่ครับกองเชียร์กองเชียร์ กองเชียร์
เอาอะไรให้เลือก
เข้าสู่รันที่3นะครับเป็นรันตัดสินแล้วนะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็มีการสลับแท็กนะครับ
พูดแล้วนะ
จาก A ไป B นะครับ
ดูเบิร์นก่อน
ดูเบอร์ก่อน การเช็ดหน้ายางออกมาครับ
แต่อย่าลืมกลับมา track นี้เมื่อกี้ track นี้แพ้ track นู้นได้ชนะสองครั้งแล้ว
เออรอบแล้วเรามาเราเว้า
เอามาอยู่สีอะไรนะ
สีเขียวครับเพื่อน
อยู่สีอะไร สีเขียวใคร
ช่างปิงครับผม
ช่างปิง
เสียงมันดุดันปิง
ออกดีทั้งคู่ครับ มาแล้วโอ้ยสูสี มาไม่สูสี ใครเข้า
จบแล้วยังไม่รู้เลยว่าใครเข้า
ช้างปิงเนี่ยกำลังชี้ไปอย่างนี้เลย
สรุปไม่รู้ว่าใครเข้า เดี๋ยวเราต้องไปดูผลก่อน
เขาเรียกว่า
เมื่อกี้ครับผมเกือบไปแล้วครับตอนแข่งแดกนะครับเขาใส่เกียร์ผิดนะครับใส่เกียร์ถอยแล้วผมอยู่ข้างหลังพอดี
เป็น custom truck นะครับ มาโชว์สวยโชว์ซิ่งนะครับจัดเต็ม
นะครับเฉียวหัวไปนิดนึง
ครับจอดโชว์อยู่บรรยากาศ feel แบบ
นะครับอยู่กับพี่เอ็มรถซิ่งไทยแลนด์นะครับ
feel แคมป์นะวันนี้เป็น
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไปถ่ายนอกสนามต้องไปยืนถ่ายนอกสนาม
feel แคมป์ จะหน้ารถ
เฮ้ย
น่ากลัวปะน่ากลัวปะ
นิดนึง
นิดนึง
มันใหญ่
<laughs> มันแตกต่างจากรถแข่งที่เราเคยแข่งกันมานะ
คืออันนี้
เคยถ่ายกันมา
เต็มสนามเลยจากที่แรกที่เป็น6ล้ออ่ะยังไม่เท่าไหร่พอ10ล้อเข้ามาโอ้โหแค่เขาเข้ามาเขาก็ต้องแบบใช้พื้นที่ในการกลับรถแล้วอ่ะ
แล้วเหมือนเรายืนได้แค่เรียงหนึ่งนะแบบเราจะยืนหลายๆคนมีมุมอะไรไม่มีนะ
มันจะมีแถวเดียว
มีแถวเดียวให้ยืน
จะได้ภาพมุมเดียวทั้งนั้นเลย
<laughs> รถ10 ล้อเนี่ยเมื่อก่อนใช่ไหมเราจะเห็นบางโคลน
อ่า
ยาวๆลากพื้น
อ่า
แต่พอมางานเนี้ยไม่มีเลย
มีคันหนึ่งแอบเห็นมีอยู่คันหนึ่ง
อ๋อมีคันหนึ่งใช่ไหม
แต่อยากจะบอกเขาว่าให้ไปเอาออก
<laughs> แต่เหมือนวงการ10 ล้อเขา ดูดีขึ้นนะ
ใช่คือหนึ่งเลยเมื่อครั้งแล้วเนี่ยเครื่องเสียงเนี่ยเปิดกันแบบฟังกันไม่รู้เรื่องเลยวันนี้เขาก็จะแบบเปิดให้แบบมันเบาลงพอที่แบบฟังรู้เรื่อง
อืม
คือแบบว่าไม่ถึงขนาดว่าอุ้ยเปิดเสร็จปุ๊บคุยกันไม่รู้เรื่องเลยไอทีมนู้นก็ไม่ได้ไอผู้จัดเขาก็ทำอะไรไม่ได้แต่ปีนี้คือแบบว่าเปิดเบาลง
เออ อืม
เสียง soft ลงแล้วก็ อย่างที่บอกว่าการตกแต่งอ่ะ
ครับ
ก็คือแบบถูกกฎหมายมากยิ่งขึ้น
อืม
รอบนี้คือแบบดีดีดี
ก็เดี๋ยวนี้ผมกับพี่เอ็มลาไปก่อน
ครับ
ปีหน้ามาปะ
มาดิต้องมาดิเราสาย10 ล้ออยู่แล้ว
ใช่ต้องบอกว่าวันนี้สนุกมากเลยนะ
ครับ
ผมเป็นครั้งแรกที่ผมมานะครับแต่พี่เอ็มนี่เป็นครั้งที่2แล้ว
ใช่เดี๋ยวจริงๆอ่ะวันที่24
ครับ
มีงานที่สนามเจ้าเงาะเขาบอกว่าจัดเต็มกว่านี้เพราะรอบนี้เนี่ยมีแค่รถโชว์ใช่ป่ะแต่สนามเจ้าเงาะคือการแข่งขันเลย
อ๋อคือแข่งจริงๆเลยใช่ไหม
แข่งจริงๆเลยถ้ามีโอกาสก็ไปดูกันได้
วันนี้คือเราถ่ายมาให้ดู3คู่เพราะว่าวันนี้วิ่งแค่3คู่จริงๆนะผมอาจจะได้ไปที่สนามช่างล้อด้วยพี่เอ็มไปใช่ไหม
ใช่แล้ว น่าจะ
น่าจะโอเคงั้นอย่าลืมติดตามกันนะครับไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพจสมาคมรถแต่งแล้วก็เพจรถซิ่งไทยแลนด์
ครับผม
ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ